안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความสำเร็จของลิซ่าที่สามารถคว้ารางวัลใหญ่มาได้นะครับ ซึ่งถือว่ารางวัลนี้เนี่ยก็เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งรางวัลเลยที่ลิซ่าของเรานั้นเก่งมากๆ ที่สามารถคว้ามาได้ แล้วก็แฟนๆของลิซ่าเองเนี่ยก็เก่งมากเช่นเดียวกันนะครับที่ support ศิลปินที่ตัวเองรักกันอย่างเต็มที่มากๆ หลังจากที่คว้ารางวัลนี้มาสำเร็จและทางรายการนั้น ประกาศชื่อว่าลิซ่าคือคนที่ได้รางวัลนี้มานะครับทั้งลิซ่าเองเนี่ยก็ตกใจมากๆ member ในวงเองเนี่ยก็ตกใจมากๆเช่นกัน รวมไปถึงแฟนๆเนี่ยก็ตกใจไปด้วยเหมือนกันนะครับทั้งคนที่อยู่ในฮอลล์คนที่ติดตามข่าวสารนี้อยู่แบบ real time เนี่ยต่างอึ้งกันมากๆ และก็ร่วมแสดงความยินดีให้กับลิซ่าเนี่ยกันอย่างมากมายเลยตั้งแต่วินาทีแรกไปจนถึงในทุกๆวันนี้เนี่ยแฟนๆก็ยังคงพูดถึง และก็ยังคงทึ่งกับความสำเร็จนี้ของลิซ่ากันอยู่ บางคนเนี่ยถึงกับร้องไห้เลยนะครับกับความภูมิใจในตัวเมนของเรา แล้วก็ภูมิใจในเด็กคนนี้นะครับที่เก่งมากๆ และก็มาไกลมากจริง ๆ แต่ว่าในความสำเร็จนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกบางส่วนนะครับที่ไม่ร่วมยินดีด้วยแถมยังออกมาแซะแล้วก็ยังออกมาพูดถึงในด้านแย่ๆสำหรับความสำเร็จนี้ของสาวน้อยลิซ่าของเรา นั่นก็คือเหล่าแอนตี้หรือว่าถ้าเรียกให้น่ารักน่ารักหน่อยเนี่ยก็คือน้องแอนแอนนั่นเองนะครับน้องแอนแอนเนี่ยหลายๆ คนเลยที่ออกมาโจมตีลิซ่าหลังจากที่ประกาศรางวัลนี้มาแล้วก็เดินไปรับบนเวที ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเรียกได้ว่าเราน้องแอนแอนนั้นนะครับตื่นเช้ามาเพื่อร่วมดูแล้วก็ร่วมเป็นสักขีพยานในความสำเร็จนี้ของลิซ่ากันหลายคนเลยทีเดียวใน TikTok เนี่ยเรียกได้เลยนะครับว่ามีเยอะมากๆ บางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าทาง YG นั้นเนี่ยได้มีการจ่ายเงินเพื่อซื้อถ้วยรางวัลให้กับลิซ่าด้วยซ้ำบางคนก็บอกว่าเป็นพลังจากโซเชียลเท่านั้น ไม่ใช่พลังความโด่งดังหรือว่าพลังแห่งความสามารถของลิซ่าถ้าหากไม่มีแฟนคลับที่มีจำนวนมากมายนั้นเนี่ยร่วมโหวตหรือว่าร่วมช่วยกันลิซ่าก็จะไม่สามารถคว้ารางวัลนี้มาได้ บางคนถึงกับบอกว่าเพลงของลิซ่าเนี่ยไม่สมควรที่จะได้รับรางวัลนี้ด้วยซ้ำและก็ยังมีอีกมากมายหลากหลายคอมเมนต์เลยนะครับที่พูดถึงเรื่องราวนี้ และก็บอกว่าลิซ่านั้นเนี่ยไม่สมควรเลยที่จะได้รับรางวัลนี้มา ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรเนี่ยที่ทำให้เหล่าแฟนคลับในวันนั้นกำลังดีใจอยู่กับลิซ่ากำลังแสดงความยินดีภูมิใจกับตัวลิซ่าอยู่ก็ต้องหยุดมาเพื่อปกป้องลิซ่าด้วยเช่นเดียวกัน ก็มีการกลับไปตอบโต้เหล่าแอนแอนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าด้วยความที่แอนแอนนั้นเนี่ยก็มีเยอะพอสมควรก็เลยปล่อยตามเลยอยากพูดอะไรก็พูดไป ในเมื่อความสำเร็จเนี่ยมันยืนให้เห็นทนโท่ษและลิซ่านั้นก็ยืนรับรางวัลพูดขอบคุณทั้งเท็ดดี้โอปป้ารวมไปถึงทุกคนที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จครั้งนี้ รวมไปถึง YG แล้วก็สมาชิกอีก 3 คนแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆเกาหลีแฟนๆอินเตอร์แฟนๆชาวไทยลิซ่าของเราเนี่ยก็ยืนพูดขอบคุณไปจนหมดแล้ว member ก็ยืนน้ำตาคลออยู่กับความสำเร็จครั้งนี้ของน้องเล็กในวง และแฟนคลับเนี่ยก็ต้องร่วมแสดงความยินดีให้กับลิซ่านะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยปล่อยแอนแอนเขาโวยวายกันต่อไป ไม่ว่ายังไงก็ตามความสำเร็จเนี่ยก็มีให้เห็นอยู่แล้วพิสูจน์ให้เห็นอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องเอาอะไรไปพูดเลย ทำได้แค่เอารางวัลไปฟาดเท่านั้นนะครับถือว่ายังดีมากๆเลยนะครับที่งานประกาศรางวัลของ MTV ครั้งนี้เนี่ยมอบถ้วยรางวัลให้ลิซ่าเป็นถ้วยรางวัลที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากเป็นรูปคนถือธงนะครับถ้าหากว่าถ้วยรางวัลของงานประกาศรางวัลประจำปีนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นคมแฝกเมื่อไหร่แล้วก็ลิซ่าแล้วก็แฟนคลับนั้นเนี่ยจะได้เอาไม้หน้าสามเอาไม้คมแฝกเนี่ยฟาดหน้าแอนตี้ไปเลยเด้อตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงในตอนนี้นะครับแฟนๆก็ยังคงดีใจกับเรื่องราวนี้อยู่และก็สื่อเนี่ยก็ยังคงพูดถึงความสำเร็จนี้ของลิซ่ากันอย่างมากมายถึงแม้ว่าจะมีคนออกมาขัดหูขัดตาไปบ้างแต่ว่าเหล่าแฟนคลับนั้นเนี่ยก็ไม่ย่อท้อนะครับออกมาปกป้องลิซ่ากันอย่างเต็มที่เลยจริงๆและเราเนี่ยก็เห็นหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นใน Twitter ใน TikTok เองก็ตามใน IG หรือว่าแม้แต่ในช่องของเรานั้นแฟนๆเนี่ยก็ออกมาบอกกันนะครับว่าความสำเร็จครั้งนี้ของลิซ่าไม่ได้มาจากพลังโซเชียลหรือว่าพลังแฟนคลับเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าความสำเร็จนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ลิซ่านั้นสามารถทำมาได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันถ้าหากลิซ่านั้นไม่ทำงานอย่างหนักไม่พัฒนาตัวเองตั้งแต่วันแรกมาจนถึงปัจจุบันและไม่ตั้งใจทำงานขนาดนี้จะไม่มีผลงานดีๆแบบนี้ออกมาให้แฟนๆนั้นได้เห็นแล้วก็ไม่สามารถที่จะสร้างรางวัลนี้ขึ้นมาเองได้เลยอีกครึ่งหนึ่งของความสำเร็จครั้งนี้นะครับก็คือมาจากตัวลิซ่าเองล้วนๆพอมาเจอกับทีมงานที่ดีบริษัทที่ดีรวมไปถึงมีกำลังใจที่ดีจากคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็น member ในวงคนรอบข้างทีมงานต่างๆครอบครัวแล้วก็ยิ่งมาเจอแฟนคลับที่รักแล้วก็เอ็นดูลิซ่ารวมไปถึงสมาชิกจาก BLACKPINK ขนาดนี้นั่นเลยทำให้ทุกอย่างหลอมรวมกันแล้วก็ทำให้ลิซ่านั้นสามารถคว้ารางวัลที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนี้มาได้นะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมีทั้งคนรักแล้วก็คนที่ไม่รักอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยแฟนๆก็เลยอยากให้ลิซ่าแล้วก็ทุกๆคนโฟกัสไปที่คนที่รักลิซ่ากันจะดีกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยมาเป็นกำลังใจให้กับลิซ่ากันต่อไปนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยลิซ่าแล้วก็สาวๆ BLACKPINK ทุกคนนั้นก็จะต้องเดินบนทางเส้นนี้ต่อไปอีกยาวๆเลยเพราะว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านี้แน่นอนมารอดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากที่การ comeback ใหม่เริ่มขึ้นในเพลง title หลักของอัลบั้มเต็มชุดที่2 BORN PINK นั้นลิซ่าและก็สมาชิกทุกคนใน BLACKPINK เนี่ยจะเดินทางกันไปต่ออีกไกลขนาดไหนจะขึ้นบันไดไปอีกหลายขั้นขนาดไหนก็มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาติดตามกันต่อไปนะครับในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็อย่าเพิ่งทิ้งลิซ่าแล้วก็มาช่วยปกป้องลิซ่ากันแบบนี้ต่อไปมาทำให้เหล่าแอนแอนนั้นเนี่ยไม่สามารถโจมตีอะไรลิซ่ากันได้เลยนะครับคลิปนี้เราก็มาชวนทุกคนพูดคุยเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จของลิซ่าแล้วก็แวะพูดถึงน้องแอนแอนที่พยายามโจมตีลิซ่าอยู่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับลิซ่ารวมไปถึงสาวๆทุกคนใน BLACKPINK กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง